ชูชูหน่อยลูกชูหน่อย ชูแขวหน่อยแขวแขว ชูแขวหน่อย มาอีกแล้ว ตีหัวเลยนะ มาอีกแล้วนี่ ฮะ มาอีกแล้วเนี่ยเอาเอา ฮะ แล้วก็หยาดกันเลยดินี่ เบิ้ลน่ะจุกจุกน่ะจุก สวัสดีครับ พบกับควานน้อยนะครับ ที่บ้านของพลายโอเล่ครับช่อง Ole Fc Thailand นะครับ วันนี้ควานน้อยจะพาพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับผมไปดู ความรักนะครับความรักของ เพื่อนต่างสายพันธุ์นะครับ เป็นเจ้าหมากับ น้องช้างนะครับเจ้าหมาปีโป้นะครับแล้วก็ น้องช้างชื่อว่า น้องงามโชคนะครับหรือว่าบักหลาของเรานะครับ เขาวิ่งหยอกล้อกันนะฮะ เขาจะหยอกล้อกันแบบไหนบ้างนะครับ เขาจะเล่นกันยังไงนะฮะ แต่เขาก็เป็นเพื่อนกันนะฮะ เล่นตามภาษาเด็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวควานน้อยจะพา ไปรับชมนะฮะพร้อมๆกันนะครับผม ไปเลยครับผมไปเลย นี่นี่ เพื่อนเล่นใหม่ของเขานะครับ เฮ้ย
งามโชคบอกถ้าไม่ติด ลูกโสนะเองเสร็จแน่ปีโป้ ครับ อ่า ไม่ใส่ไม่ใส่ อาสาวงามโชคทะเลาะอะไรกับเจ้าปีโป้ โอ้ยมันไม่แน่ค่ะพี่แดนคุณสนุกคุณใช่ค่ะแมวแมว สวัสดีค่ะพี่ โอ้โอ้โอ้ นะคะ อืมนี่ไงไงลูก เดี๋ยวหนึ่งร้อยคะแนนนะคะแซ่บๆกันไปเลยนะคะ หยอกกันใหญ่เลยใช่ค่ะ ถ้าปล่อยในทุ่งนี้พอ พอดีอะคุณตลบเลยอ่ะ อ่ะอ่ะ
เอา
อาราก็สนุก
นี่
สงสัยได้ไปเที่ยวป่า แบบสบายๆหลายวันเนาะ
เตะ
ก็จะคึกคักหน่อย ดูดูดูนะคะดูนะคะ ดูดู เรามีเป็นกล้วยนะคะ กล้วยหวีละหนึ่งร้อยคะแนนนะคะส่วนเคนตาลูปลูกละห้าสิบคะแนนนะคะ
มา โบ
สวัสดีค่ะช้างน่ารักมากๆ
โบโบ
สวัสดีค่ะ คุณพี่นัน นันทนาเนาะถ้าคุณแม่อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ดูนะคะไปหาพ่อเล่พ่อเล่นิ่งมาก ไม่เหมือน เจ้าอ้วนของเรา ลาบอกอีกที่โจลกเขา ทำอย่างนั้นนะ
โบ
อ๋อ
โบมา
คิดจรวด
โบมา
ค่ะ
มาก็มาก็
ตอนนี้น้องก็ออกกำลังกายรออาหารก่อนนะคะ
มา มาก็มาก็
โบมโบมโบม
นี่
ลาบอกพ่อน้อยครับปล่อยลาแน่ลาอยากวิ่งเล่นกับพี่ปีโป้ครับ เดี๋ยววันหลังนะคะคุณพ่อจะพาไปไปวิ่งที่ทุ่งนะคะ
โบ มามามา
พอปีโป้เขาเขาชอบ เล่นเนาะขนาดเล่นกับน้องเบียร์นะน้องเบียร์ชอบพาวิ่งไปนู่น
มา
วิ่งในทุ่งนา น้องเบียร์จะไล่วิ่งเต็มทุ่งนาเลยเลิกจากโรงเรียนมา อืมอืมอืม โอ้โอ้เคาะโอ้เคาะหัวหายโอ้โอ้ เดี๋ยวจะเคาะหัวหาย
เพื่อนใหม่เขา อ่าอย่าไอ้ยา
โอ้ยฝุ่นตลบเลย
อี
ลองเอาขึ้นหลังว่ะ มาขึ้นหลังยัง
นอนแล้วนอน
โบ โบมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามาจับไปแล้วจับไปแล้วจับไปแล้ว จับไปแล้ว จับไปแล้ว
ดูดูพี่โป้ดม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 อ่ะดมดมจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย
เอ้ยหอมแก้มเนาะมาหอมแก้มเนาะ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บขา
มาหอมแก้ม มาหอมแก้ม มาหอมแก้ม
พี่โป้เขาก็ไม่กลัวอะไรเลยนะ
เออไม่
มันก็โยก
ทำไมกลัว
อืม
ไอ้ จับไปจับมือไปแล้วจับมือไปแล้ว
เอาสามหวีค่ะขอเลขบัญชีค่ะขอบคุณแม่พรทิพย์มากๆนะคะ
จับมือไปแล้ว จับมือไปแล้ว
นี่นะคะ บัญชีแบงค์อะไรเนาะโอเล่ นี่นะคะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งสี่ห้าสองนะคะ หน้าจอเลยนะคะแม่แม่พี่จ๋า ขอบคุณค่ะ คุณเย็นชายเย็นชมนะคะพี่ก็ทีหลังงามเลยค่ะพ่อน้อย โอ้ดูนะคะดูนะคะคุณสลบเลย ช่วยสามร้อยครับขอบคุณค่ะ น้องจุแมงยังคิดเอง
มาพักเหนื่อยก่อนมาพักเหนื่อยก่อน พักเหนื่อยก่อนมานี่มานี่ มานี่พักเหนื่อยก่อน มาพักเหนื่อยก่อน คือเก่งเท่นี่ตัวน้อยนี่ฮะเนี่ยคือตัวน้อยคือเก่งเท่นี่ฮะ ไหน เนี่ยทำไมเก่งแท้ฮะว่าย่านสร้างเลยบ่นี่ เราเราเพิ่งมารู้จักกันแค่ไม่กี่วันนั่นเนี่ย ฮะ ฝุ่นฝุ่น มารู้จักกันแค่ไม่กี่วันทำไม สนิทกันจังเนี่ยฮะทำตัวสนิทกับ งามโชคจังเลย มีวาสนาหลายดินี่ เขาเป็นหมาที่มีวาสนาดีนะ ได้มาใกล้ชิดกับงามโชค แล้วเขาก็ คลุกคลีกับงามโชคเลย วิ่งไปจูบงามโชคเลยนะเนี่ย เก่งเถอะเนาะ เหนื่อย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  ดูสิอุ้ยหายใจได้ด้วย เมื่อยบ่เมื่อยเมื่อย เฮ้ยเมื่อยเมื่อยไรเมื่อยไรเมื่อยไรดูดูดูเมื่อยเมื่อย
เมื่อกี้นี่
อืม โอ้โหแล้วทางนู้นอะไรนั่น
เป็นเรื่องเราโนแล้ว
โอ้ทำอะไรกัน โอ้ยงอแงแล้ว
โอ้ไม่มีใครใส่ใจกันเนาะ
งอแงแล้วงอแงแล้วพ่อผลิตน้ำพ่อผลิตน้ำอ่ามามาพ่อเล่นด้วยอ่ะ
ไม่มีใครใส่ใจเขาเนาะ
อ่าพ่อเล่นด้วยอ่ะพ่อเล่นด้วยอ่ะ อ๋อพ่อเล่นด้วยอ่ะโอ้คุณเทวะ
เดี๋ยว อ่าค่ะเดี๋ยวโอนให้วันนี้ตอนฝนตกครับจ้า
อ้าว
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณพี่เด่นชัยนะคะ
โชว์โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยเออ โชว์แขวหน่อยแขวแขว โชว์แขวหน่อยเออเออ มาอีกแล้ว ตีหัวเลยนะ มาอีกแล้วนี่ ฮะ มาอีกแล้วเนี่ยเอาเอา ฮะ แล้วก็หยาดกันเลยดินี่ เบิ้ลน่ะจูบจูบน่ะจูบ หืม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  หืมหืมนั่นนั่น นั่นหืมหืม หืม หืม รักกัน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 
โอนแล้วครับขอบคุณค่ะ
รักกันรักกันรักกัน
ของคุณพี่เด่นชัยเอาเป็นอะไรคะ
เออ นี่ น้องสุ
ของคุณพี่เด่นชัยเอาเป็นอะไรเนาะเป็นกล้วยเป็นแคนตาลูป
ไอ้
หรือเป็นอ้อยคะ
เดี๋ยว
เอ้า ทำไมเอา
ไปไหนมาพ่อ มาพ่อบ่ นี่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  นี่ อ่ะพ่อหวงพ่อหวง หวงพ่อเขาอย่าเข้ามาใกล้พ่อเขานะ นี่ไปละ ไปละโอ้อาลาห่วงพ่ออาลาห่วงพ่อ อาลาห่วงพ่ออืมอืม อืมอาลาพ่อ เบิ้งหนึ่งทีนี้ก็ตาเริ่มเลยเด้อ เออ
ของ คุณพี่เด่นชัยนะคะเด่นชัย
เอา เอา
ไอเด่นพงษ์ แม่ก็เปลี่ยนชื่อให้เนาะ สามร้อยคะแนน
อืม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 
เดี๋ยวคุณแม่ป้อน
เอ้ยเนาะเบิ้งเบิ้งนั่นเบิ้งนั่นเบิ้งนั่น
เอาเป็นอ้อยให้น้องก่อนลูก
นั่นนั่นนั่น นั่นไป เออเออเออเบิ้งอ่ะเบิ้งอ่ะ
สามร้อยคะแนน
นี่นี่เพื่อนเขาเพื่อนใหม่เขาอืม
เก้าตะกร้า
เอาเอา เฮ้ย
ครับผม
เอาเดี๋ยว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  อย่าเข้ามาเด้ออย่าเข้ามาเด้อ อย่าเข้ามาเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็ของแม่พริก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเข้ามาเด้ออย่าเข้ามาเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าเข้ามาเด้อเฮ้ย
ด้วยสาม
อย่ามา จ้าปีโป้เดี๋ยวโดนตี เขามาถึงเลยเด้อถึงเลยเด้อ หืม
ของแม่พรทิพย์ด้วยสาม
หืม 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 วนแล้ววนมาแล้ววนมาตามพ่อแล้ว เอ้ย ดูไปหาเอาเลยแล้ว
มาข้างนอกไปเลยนะ
เฮ้ย ทำไมใหญ่จังไม่กล้าเข้าไปกลับคืนดีกว่า โอเล่ก็นิ่งๆนะ นี่ก็ห่วงพ่อจะนี่หมูห่วงพ่อดึงมือพ่อไว้แล้วเอา ดึงมือพ่อไว้เอ้ยเนาะเบิ่ง ดึงมือพ่อไปแล้วพ่อจะไปใสพ่อสิไปใสเออ นี่
ของรางวัลนะคะ
เออ
ให้น้องเลย
เออ เออ
ขอบพระคุณ
เมื่อยแล้วเด้อ
ขอบพระคุณ
คนกับเมื่อยสร้างกับเมื่อยแล้วเด้อนั่นนี่ เออ
คุณพี่เด่นพงษ์แล้วก็คุณแม่พร
เออเอา ให้รางวัลก่อนให้รางวัลก่อน
ที่สนับสนุน
ให้รางวัลก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน เออให้รางวัลก่อนเออหายเมื่อยแล้วหายเมื่อยแล้วเออ สวัสดีครับอีกสวัสดีครับอีกสวัสดีครับอีก พูดยำอยู่ยำอยู่ เอาเสียงด้วยเสียงด้วย กินอยู่กินอยู่เสียงด้วยเสียงด้วย เสียงสวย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 เออ ตามลงตามลง เออเสียงดังเสียงดัง เออรางวัลรางวัลเออเออ เก่งเลยวะอันนี้ ฮ่า
วันนี้ก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง
ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
Ole FC Thailand ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้
แล้วก็
อาลานะครับผม
แม่พรทิพย์นะคะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับ